การทำงานบ้านหรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่เราทำในแต่ละวัน คือการออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอไหมนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกเลยครับว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> ตอบก่อนเลยครับ เพราะหลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก เพราะการออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอนะครับมันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ครับ นั่นก็คือเป็นกิจกรรมที่เราทำต่อเนื่อง ซึ่งขอขั้นต่ำเลยนะครับ สามสิบ นาที แล้วมันก็ต้องอยู่ในจังหวะที่เร็วหน่อยจนทำให้ระดับการเต้นของหัวใจเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับที่เรียกว่า burn zone ได้ และเลี้ยงไว้ให้มันอยู่ในระดับที่มันจะ burn หรือว่าเผาผลาญไขมันได้ดี นี่ต่างหากครับเงื่อนไขในการออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการทำงานบ้าน การเดินช้อปปิ้งหรือว่าเป็นกิจกรรมอะไรที่แบบว่าอุ้ยบางคนมีการเดินหรือว่าทำงานที่แบบใช้แรงงานตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับคาร์ดิโอในแง่ที่ว่ามีการใช้พลังงานออก มีการ burn พลังงานบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมีความคล้ายและสามารถทดแทนกันบ้างได้อยู่นะครับ เช่นบางคนแบบเฮ้ยมีเวลาออกกำลังกายน้อยมากเลย เอาเวลาไปทุ่มให้กับการทำ weight ดีกว่า เพราะว่าคาร์ดิโอเราไม่ต้องทำก็ได้ เพราะระหว่างวันเนี่ยเรามีการใช้พลังงานเยอะ เรามีการทำงาน เรามีการใช้งานร่างกายอย่างเงี้ย มีการ burn แคลอรี่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยพอทดแทนได้ แต่ถ้าเอาในแง่ของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแบบคาร์ดิโอ เช่นแบบอยากจะทำให้ระบบภายในเราดี ระบบหายใจดี ระบบการเต้นของหัวใจดี ระบบการไหลเวียนเลือดดี การทำงานอย่างเงี้ยยังให้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นการออกกำลังกายในเชิงของคาร์ดิโอเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เราต้องแยกจากกันให้ได้ แล้วก็จริงๆ แล้วถ้าอยากแนะนำก็คือคาร์ดิโอก็ควรทำบ้างแหละครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกๆคน ถ้ายังไงลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ